ช่อง Tam Jai To Day
พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งห้าสองเก้า ในลานหลักของวังประจำเมืองเหลือเพียงลูกชายกับลูกเขยไม่กี่คนของเยี่ยนจืออยู่ที่ยืนอยู่ข้างเขาพวกเขามีทั้งคนที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไปจนถึงบาดเจ็บสาหัสในดวงตาต่างก็ค่อยๆปรากฏความตื่นตระหนกขึ้นมาบ้างแล้ว คนพวกนี้ร้ายกาจเกินไปแล้ว เยี่ยนจืออยู่มองไปที่เหลิงเฟิ่งชิงแม้ว่าจะสงบลงได้บ้างแล้ว แต่ในใจก็ยังรู้สึกตื่นตระหนกตกตะลึงไม่หาย ซูรูซวงถึงกับระเบิดหัวเราะออกมาหัวเราะจนตัวโอนเอ็นไปข้างหลังหัวเราะจนน้ำตาไหลพรากนางดูเหมือนคนสติวิปลาสอย่างถึงที่สุดแล้วจู่ๆนางก็หยุดหัวเราะ ยื่นนิ้วที่เวลานี้สั่นระริกขึ้นมาชี้ไปที่เหลิงเฟิ่งชิงพูดด้วยความเกลียดชังสุดขีดว่า เจ้ายังไม่ตายจริงๆสินะทั้งยังมีลูกชายแล้วด้วยช่างหน้าหัวเราะช่างหน้าหัวเราะสิ้นดีคนที่เดิมทีควรจะตายไปแล้วคนหนึ่งกลับไม่ตายกับคนที่เดิมทีควรจะมีชีวิตอยู่ดีๆคนหนึ่งกลับต้องทนทุกข์ทรมานมาถึงสามสิบหกปีเหลิงเฟิ่งชิงเป็นเจ้าที่ทำร้ายข้า เจ้ามันสมควรไปลงนรกซะเหลิงเฟิ่งชิงไม่แยแสต่อคำพูดของนางอย่างสิ้นเชิงตอนนี้ในสายตาของนางมีเพียงเยี่ยนจืออยู่เท่านั้น สำหรับเยี่ยนจืออยู่ เวลาผ่านไปแล้วสามสิบหกปีแต่สำหรับนางสามสิบหกปีเป็นเหมือนกับเวลาที่หายไปความข้างแค้นที่ตระกูลถูกทำลายจนย่อยยับยังคงอยู่เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เยี่ยนจืออยู่มองเห็นความโกรธแค้นและอำมหิตในดวงตาของนางเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาจริง ฮ่าฮ่า เขาฝืนบังคับจิตใจตัวเองให้มั่นคงแล้วพูดว่าพาคนของเจ้ากลับไปเสียแล้วข้าจะทำเป็นว่าที่ผ่านมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่อย่างนั้นในเมืองเฟิงตูแห่งนี้ต่อให้พวกเจ้าจะพากองทหารมานับแสนก็อย่าหวังว่าจะได้ถอยออกไปง่ายๆเสียงของเหลิงเฟิ่งชิงหนักอึ้งแฝงความแหบพร่าน้อยๆเราสามารถพาคนมากขนาดนี้บุกเข้ามาในวังของเจ้าได้ตรงๆเจ้าแพ้แล้วล่ะ เยี่ยนจืออยู่หัวเราะขึ้นมาแพ้แล้วอย่างนั้นหรือ เขาไว้วางใจแม่ทัพภายใต้การบังคับบัญชาของเขาการที่ปล่อยให้คนพวกนี้เข้ามาจะต้องมีการเตรียมการบางอย่างเอาไว้จนครอบคลุมแล้วแน่ๆคาดว่าเวลานี้นักแม่นธนูน่าจะเตรียมพร้อมแล้วเพียงแต่รอสัญญาณให้ยิงพวกนี้ให้ตายสิ้นก็เท่านั้น ท่านชายสี่จูงมือเหลิงเฟิ่งชิงแล้วพูดว่าท่านแม่ท่านไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกับเขาแล้วท่านแค่นั่งลงแล้วรอชมฉากจบก็พอ พูดจบ เขาก็เตะเก้าอี้ตัวหนึ่งออกมาแล้วพยุงเหลิงเฟิ่งชิงให้ค่อยๆนั่งลง เยี่ยนจืออยู่มองท่านชายสี่ในสายตาบ่งบอกอารมณ์ซับซ้อนเมื่อครู่ได้เห็นเขาลงมือด้วยการเคลื่อนไหวเพียงกระบวนท่าเดียวก็สามารถตัดใบหูของยอดฝีมือคนหนึ่งได้ง่ายๆนี่คือลูกชายของเขาท่านอาจารย์พูดถูกลูกชายที่เหลิงเฟิ่งชิงคลอดออกมาจะต้องโดดเด่นเหนือใครแน่ๆนั่นเป็นความจริงที่ไม่อาจโต้แย้งได้ เจ้าเมืองเยี่ยนอย่ารออีกเลยหน้าคนของเจ้าไม่มีทางมาหรอกท่านชายสี่เหลิงเงยหน้าขึ้นช้าๆกำด้ามกระบี่แล้วเดินเข้าไปทีละก้าวๆไปยืนอยู่ตรงหน้าเยี่ยนจืออยู่เขาสูงกว่าเยี่ยนจืออยู่ราวๆครึ่งศีรษะหนุ่มแน่นแต่กลับมีไอสังหารที่คุกคามมากพอจะกดดันเยี่ยนจืออยู่ให้ได้ลงก่อนที่พวกเราจะมาถึงที่นี่ ข้าได้ส่งคนมาที่เมืองเฟิงตูล่วงหน้าแล้วให้ไปแฝงตัวในกองทัพของเจ้าหลายวันก่อนก็ได้วางยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้าไว้ในอาหารวันนี้ได้เวลาที่พิษจะออกฤทธิ์พอดีไม่อย่างนั้น เจ้าคิดว่าพวกเราจะเข้ามาที่นี่ได้ง่าย หาให้อย่างนี้หรือ เยี่ยนจืออยู่คิ้วกระตุกติดๆกันสองสามครั้งฝืนเก็บซ่อนแววตากังวลแต่กลับอดลอบมองออกไปข้างนอกไม่ได้ ผลคือไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยจริงๆคุณชายใหญ่เยี่ยนกดแผลที่หน้าอกก้าวเท้ามาข้างหน้าแล้วร้องตะโกนอย่างโกรธเคืองว่าพวกเจ้าต้องการอะไรกันแน่ พวกเจ้าต้องการอะไรคุณชายอีกสามคนที่เหลือก็ก้าวออกมาเช่นกันหน้าตาของพวกเขาต่างก็ดูคล้ายเยี่ยนจืออยู่ความมั่งคั่งและเกียรติยศอันยาวนานทำให้พวกเขาเต็มไปด้วยท่าทีแบบพวกคุณชายสำรวยแต่ขาดความน่าเกรงขาม พวกเราต้องการแค่ชีวิตของเยี่ยนจืออยู่กับซูหรูซวงท่านชายสี่พูดแบบเลือกประเด็นสำคัญ บังอาจคุณชายใหญ่โกรธจนเส้นเลือดที่หน้าผากเต้นระริกพวกเจ้ามันก็แค่สุนัขรับใช้ของราชสำนักบังอาจกล่าววาจาสามหาวเช่นนี้ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วสินะ คุณชายรองเยี่ยนจ้องท่านชายสี่เขม็งเจ้าคือเหลิงซี่ราชบุตรเขยเหลิง อันที่จริงในใจของพวกเขาก็มีความเคลือบแคลงสงสัยอยู่บ้างเพราะเมื่อครู่ท่านพ่อเพิ่งพูดไปว่าเป็นพ่อของเหลิงซี่เรื่องนี้มันจะเป็นไปได้อย่างไรกัน เจ้าเมืองเยี่ยนท่านชายสี่ไม่สนใจคำถามของพวกเขาแค่มองไปที่เยี่ยนจืออยู่แล้วพูดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสามสิบหกปีก่อน วันนี้มันถึงเวลาที่ต้องให้สิ่งตอบแทนข้ามาได้แล้ว เยี่ยนจืออยู่โกรธจนไอสังหารพวยพุ่งพุ่งพูดว่าเจ้าหลีกไปข้าจะคุยกับแม่ของเจ้า ข้าเกรงว่าจะไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วล่ะท่านชายสีวาดกระบี่ขึ้นโจมตีใส่เยี่ยนจืออยู่ทันทีอีกฝ่ายกระโดดขึ้นไปในอากาศแล้วถอยหลังกลับอย่างรวดเร็ว อันที่จริงหลายคนก็ไม่รู้หรอกว่าวรยุทธ์ของเหลิงซี่นั้นสูงแค่ไหนยกเว้นคนที่สั่งสอนเขามาอย่างอ๋องชินเฟิงอันสามีภรรยาเห็นเพียงว่าการใช้ดาบของเขานั้นทั้งว่องไวและดุดันบีบจนเยี่ยนจืออยู่ต้องรับมืออย่างทุลักทุเลทหารองครักษ์ประจำวังต่างก็ถูกฝูงหมาป่ากับคนของสำนักเหลิงหลังหยุดไว้ที่ด้านนอกเยี่ยนจืออยู่ต่อสู้เพียงลำพังสภาพทุลักทุเลสุดขีดแต่ก็ยังพอเอาตัวรอดได้ ซูรูซวงที่อยู่ในอาการตื่นตระหนกตกใจและบ้าคลั่งตลอดเวลาจู่ๆก็ยื่นมืออันเหี่ยวแห้งไปทางเหลิงเฟิ่งชิงแล้วคว้าหมับเข้าที่ลำคอของเหลิงเฟิ่งชิงทันทีในดวงตาที่บ้าคลั่งเต็มไปด้วยเปลวเพลิงแห่งความเกลียดชังร้องตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดว่าหยุดเดี๋ยวนี้หยุดให้หมดไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่านาง นางออกแรงอย่างโหดเหี้ยมคว้าคอของเหลิงเฟิ่งชิงไว้แน่นทุกคนหันไปมองดู ต่างก็กลัวว่าถ้านางออกแรงอีกเพียงเล็กน้อยก็อาจจะบิดคอของเหลิงเฟิ่งชิงจนหักได้ แน่นอนว่าผลเป็นไปดังที่คาดทุกคนเห็นว่าเมื่อเหลิงเฟิ่งชิงถูกคุมตัวไว้ นางพลันเอียงหน้านิ้วมือเหมือนจะบีบจับอะไรบางอย่างอยู่เอื้อมมืออ้อมไหล่ของซูหรูซวงไปกดที่ข้อพับศอกบังคับให้ซูหรูซวงหันหน้าออกจากนั้นเข็มในมือของเหลิงเฟิ่งชิงก็แทงเข้าไปที่เบ้าตาขวาของนางทันที เหลิงเฟิ่งชิงนั่งลงช้าๆหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดคราบเลือดที่ติดบนใบหน้าการเคลื่อนไหวของนางเป็นไปอย่างนุ่มนวลและสงบนิ่งมากไม่แม้แต่จะปรายตามองคนที่กำลังกลิ้งเกลือกพลางกรีดร้องอยู่บนพื้นเลยแม้แต่น้อย เยี่ยนจืออยู่เป็นฝ่ายตกเป็นเบี้ยล่างแล้วเรียบร้อยเขาได้รับบาดเจ็บบนร่างกายหลายจุดตำแหน่งที่ท่านชายสี่โจมตีไม่ถึงขั้นเป็นจุดสำคัญที่อันตรายจนถึงชีวิตนี่ทำให้เยี่ยนจืออยู่เข้าใจผิดไปว่าท่านชายสี่จะไม่ลงมือฆ่าเขาแน่ จู่ๆเขาก็เกิดนึกทะนงตนขึ้นมาลูกชายที่เขาไม่เคยเลี้ยงดูเลยแม้แต่วันเดียวสุดท้ายกลับไม่อาจตัดใจฆ่าเขาลงแน่นอนว่าเขาอยู่ในตำแหน่งสูงมานานหลายปีย่อมเข้าใจดีว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร เขาเก็บกระบี่ถอยกลับไปที่ระเบียงทางเดิน ยืนต้านลมขณะจ้องมองท่านชายสี่พูดขึ้นว่าหยุดมือเสียเถอะเจ้าต้องการอะไร ข้ารู้ดีแก่ใจแล้วเดิมทีเจ้าก็เป็นลูกชายคนโตของข้าเมืองเฟิงตูแห่งนี้ยกให้เจ้าเป็นผู้สืบทอดต่อก็สมเหตุสมผลดีแล้ว ท่านพ่อใบหน้าของคุณชายใหญ่เยี่ยนพลันเปลี่ยนสี ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรแล้ว เขาเป็นพี่ชายของเจ้าเยี่ยนจืออยู่ยกมือขึ้นห้ามจ้องมองไปที่ท่านชายสี่เจ้าพาคนมามากมายขนาดนี้ไม่ใช่เพราะต้องการสิ่งตอบแทนหรอกหรือสิ่งตอบแทนชิ้นนี้เพียงพอแล้วหรือไม่ สามสิบหกปีแล้วจนตอนนี้ถึงค่อยมาที่เมืองเฟิงตูแน่นอนว่าเป็นเพราะได้เห็นความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของเมืองเฟิงตูแล้วว่าราชสำนักไม่อาจหยุดรั้งเอาไว้ได้อีกการเป็นแค่ราชบุตรเขยมันจะไปเทียบกับการเป็นเจ้าเมืองได้อย่างไรกัน ใบหน้าของท่านชายสี่ทั้งไม่โศกเศร้าแต่ก็ไม่ยินดีกำด้ามกระบี่เดินขึ้นไปข้างหน้าเจ้าพูดได้ถูกต้องแล้วข้าต้องการสิ่งตอบแทน เยี่ยนจืออยู่มองใบหน้าของเขาที่มีส่วนละไม้คล้ายกับเหลิงเฟิ่งชิงจนแทบจะเป็นพิมพ์เดียวกันในใจก็รู้สึกอึดอัดเล็กน้อยแต่เขาต้องการคนที่แข็งแกร่งกว่าเพื่อมาช่วยงานเขาเหลิงซี่มีฝูงหมาป่า มีความสามารถในการร้องขออ๋องชินเฟิงอันสามีภรรยาให้มาด้วยทั้งหมดนี้ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้แล้วว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถอย่างหาตัวจับยากเลยทีเดียว เจ้าวางใจเถอะอีกสองวันข้าจะประกาศให้คนภายนอกรู้ ดวงตาของท่านชายสี่กระพริบน้อยๆมือที่ถือกระบี่พลิกกลับแล้วจ้วงแทงเข้าที่หน้าท้องของเยี่ยนจืออยู่ด้วยความรวดเร็วประดุจสายฟ้าคำพูดของเยี่ยนจืออยู่หยุดลงกระทันหันก้มหน้าลงมองเลือดไหลรินจากช่องท้องเดินโซเซไปก้าวหนึ่งโทสะพวยพุ่งเจ้า ท่านพ่อบรรดาลูกชายตระกูลเยี่ยนตะโกนทั้งน้ำตาแต่ติดกระบี่ของกลุ่มชายชราชุดดำทำให้ไม่มีใครกล้าก้าวขึ้นไปข้างหน้าเพื่อช่วยเขา ในดวงตาของท่านชายสี่ยังคงไม่มีความโศกเศร้าหรือยินดีเช่นเคยพูดว่าสิ่งตอบแทนที่ข้าต้องการ ห่างไกลจากอะไรแบบนี้ไปไกลโขเลยเชียวล่ะข้าต้องการให้ทุกอย่างที่เจ้าครอบครองอยู่ต้องมีอันสูญสลายหายไปทีละเล็กละน้อยจนไม่เหลืออะไรเลย เขาหันหน้ากลับมาแล้วออกคำสั่งว่าจับเขามัดเอาไว้ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งห้าสามศูนย์ พวกของท่านชายสี่เหลิงอาศัยจังหวะที่เยี่ยนจืออยู่ยังไม่มีความช่วยเหลือจากภายนอกเข้าควบคุมวังประจำเมืองซึ่งเรียกว่าเป็นเรื่องง่ายดายราวพลิกฝ่ามือเลยทีเดียว ก่อนที่ทัพใหญ่จะออกเดินทางพระชายาได้ส่งคนมาที่เมืองเฟิงตูแล้วให้ลอบปะปนเข้าไปในสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะหน่วยองครักษ์ในเมืองกับกองทัพวางยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้าลงในอาหารคำนวณน้ำหนักปริมาณให้ดีเพื่อให้มั่นใจได้ว่าพิษนั้นจะออกฤทธิ์ในวันนี้ อย่างน้อยภายในวันพรุ่งนี้เยี่ยนจืออยู่จะต้องไม่มีโอกาสรอจนมีคนมาช่วยได้ต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองวันในการที่ร่างกายจะขจัดพิษได้หมด ในช่วงสองวันนี้พวกเขาจะมีอาการท้องเสียอย่างหนักร่างกายอ่อนแอไร้เรี่ยวแรงแม้จะรู้ว่าที่นี่มีเรื่องร้ายก็ไร้กำลังมาช่วยอยู่ดี รอจนพวกเขาฟื้นตัวกลับมาแข็งแรงเยี่ยนจืออยู่ก็คงจะหมดลมหายใจไปนานแล้ว อ๋องชินเฟิงอันกับท่านชายสี่ควบคุมวังของเมืองได้อย่างหมดจดควบคุมตัวเยี่ยนจืออยู่สามีภรรยามัดพวกเขาสองคนไว้ทั้งยังหยุดเลือดที่ไหลให้ด้วย เยี่ยนจืออยู่มองตัวเองสูงส่งมานานหลายปีนั่นเป็นเพราะเมืองเฟิงตูนั้นร่ำรวยมั่งคั่งเขาสามารถซื้อคนจำนวนมากด้วยเงินได้รับคำชื่นชมสรรเสริญจากทุกฝ่ายไม่เคยพ่ายแพ้มาก่อนนั่นเป็นเพราะว่าเขายังไม่เคยสู้กับของจริงที่แล้วมาพวกที่เคยเจอก็แค่ระดับอันธพาลชนอเผ่าเล็กๆที่มีขนาดเล็กกระจิตริดการที่เขาสามารถเอาชนะได้ไม่ใช่เพราะเขามีความสามารถแต่เป็นเพราะศัตรูอ่อนแอเกินไปต่างหาก เมื่อเทียบกับคนในราชสำนักแล้วเขาก็เป็นเหมือนอันธพาลที่ไม่เคยผ่านการฝึกฝนอ่อนแอไม่ครณามืออะไรเลย ท่านชายสี่สั่งให้คนมัดพวกเขาสองคนไว้แล้วเอาไปขังไว้ที่ห้องโถงหลักเยี่ยนจืออยู่เห็นเศษซากอาคารพังกระจายไปทั่วพื้นความโกรธเกรี้ยวก็ปะทุขึ้นในส่วนลึกของหัวใจนี้เป็นวันเกิดของเขา แต่คนที่บุกมาทำลายจนย่อยยับกลับเป็นลูกชายแท้ๆของเขาเอง สิ่งนี้ทำให้เยี่ยนจืออยู่ยอมรับไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งที่วันนี้มีจอมยุทธยอดฝีมือมากมายอยู่ในงานด้วยแท้ๆยังแทบไม่เกิดฉากการต่อสู้ที่สูสีดุเดือดขึ้นเลยด้วยซ้ำตัวเองก็ต้องพ่ายแพ้อย่างอเนจรน่าเสียแล้วเขาไม่เต็มใจให้มันจบลงแบบนี้เลยจริงๆท่านชายสี่พยุงเหลิงเฟิ่งชิงมายืนตรงหน้าพวกเขาสามีภรรยาเหลิงเฟิ่งชิงทิ้งสายตาลงมองดูสภาพยับเยินแต่ยังไม่ยินยอมของทั้งคู่ นางทั้งโกรธแค้นทั้งเศร้าโศกหากฆ่าพวกเขาเสียก็จะนับได้ว่าเป็นการแก้แค้นครั้งใหญ่สามารถปลอบประโลมวิญญาณของคนตระกูลเทียนส่วนที่ต้องตายไปได้ แต่นางจะปล่อยให้คนพวกนี้ตายง่ายๆได้อย่างไรกัน พวกเจ้าต้องการอะไรกันแน่เยี่ยนจืออยู่มองเหลิงเฟิ่งชิงร้องถามอย่างโกรธเคือง ต้องการให้พวกเจ้าตายเหลิงเฟิ่งชิงจ้องเขาเขม็งความเกลียดชังในดวงตายังคงพลุ่งพล่านเกลียดจนแทบยั้งใจไม่ไหวอยากจะฉีกกระชากเนื้อคนตรงหน้าแล้วกลืนลงไปทั้งเป็น ชุดคลุมสีเหลืองที่ใส่อยู่บนร่างของเยี่ยนจืออยู่เวลานี้ถูกมัดด้วยเชือกอย่างแน่นหนามีสภาพราวกับงูหลามยักษ์ย้ายที่ยังเป็นเป็นถูกมัดไว้ แสดงท่าทางที่บิดเบี้ยวและดูร้ายเขาแค่นยิ้มเย้ยหยันเย็นชาที่แท้ก็แค่นี้อยากฆ่าก็ฆ่าเลย ทำไมต้องมาทำเป็นมีลับลมคมในให้ยุ่งยาก เจ้าคิดว่าข้าจะกลัวความตายหรือคิดว่าข้าจะร้องขอความเมตตาอย่าฝันไปหน่อยเลยสามสิบหกปีแล้วข้าเยี่ยนจืออยู่ได้รับพรทุกประการในชีวิตมาหมดแล้วต่อให้ต้องตายก็ไม่มีอะไรให้เสียใจ ซูหรูซวงก็หัวเราะลั่นข้าเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่มาตั้งนานแล้ว ข้าอยากตายมาตั้งนานแล้ว เจ้าฆ่าข้าซะเลยสิเหลิงเฟิ่งชิงตลอดมาข้าเอาแต่รอให้วิญญาณของเจ้ากลับมาทวงหนี้ชีวิตอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันข้ารอมาสามสิบหกปีแล้ว เจ้ารีบฆ่าข้าซะเลยสิ หลังจากที่นางตะโกนจบก็หันไปหัวเราะด้วยเสียงแปลกประหลาดใส่เยี่ยนจืออยู่เป็นเสียงหัวเราะที่ดูชั่วร้ายราวกับปีศาจเลยทีเดียวสุดท้ายคนที่ต้องตายเป็นเพื่อนเจ้าก็ยังเป็นข้า เจ้าซึ่งชิงชังรังเกียจข้ามาเป็นเวลาสามสิบปีผลสุดท้าย พวกเราก็ยังต้องตายด้วยกัน แววตาของเยี่ยนจืออยู่เย็นชาหุบปาก ซูรูซวงไม่ได้หุบปากแต่กลับหัวเราะอย่างบ้าคลั่งยิ่งขึ้นเลือดยังไหลออกจากดวงตาของนางไม่หยุดเป็นภาพที่น่าสยดสยองเกินบรรยายฮ่าฮ่าท่านพี่ช่างสาแก่ใจข้ายิ่งนัก มีเจ้าไปตายเป็นเพื่อนข้าสาแก่ใจยิ่งนักเหลิงเฟิ่งชิงมองนางไร้วี่แววเห็นอกเห็นใจพูดว่าซูหรูซวงเจ้าตายไม่ได้หรอก ในร่างของเจ้ามีพลังของหินยานสวรรค์อยู่หินยานสวรรค์จะกักขังจิตสำนึกกับวิญญาณของเจ้าเอาไว้ในร่างต่อให้ข้าฆ่าเจ้า เจ้าก็จะไม่ตาย เจ้าทำได้เพียงเฝ้ามองดูร่างกายของตัวเองค่อยๆเน่าเปื่อยไปมีหนอนชอนชัยต้องรอไปจนกว่าพลังของหินยานสวรรค์จะสลายไปจนหมด เจ้าถึงจะตายได้ ดังนั้นข้าจะไม่ฆ่าเจ้า เจ้าก็จงเพลิดเพลินไปกับการอดทนรับความเจ็บปวดอย่างช้า ฮ่าฮ่าไปตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ของเจ้าแล้วกัน ไม่ซูหรูซวงแผดเสียงร้องตะโกนดังลั่นดิ้นรนจนสุดกำลังเก้าอี้ถูกนางที่ดิ้นรนลากจนล้มลงไปกับพื้น นางพยายามใช้เท้าแต่เหลิงเฟิ่งเฟิ่งแต่ติดที่นางถูกมัดหัวเข่าไว้จึงไม่สามารถใช้กำลังได้แม้แต่น้อยมีสภาพเหมือนไก่รอโดนเชือดได้แต่กระทืบเท้าเร่าๆเหลิงเฟิ่งชิง เจ้าเป็นคนตระกูลเทียนส่วนเจ้าฆ่าข้าได้แน่ เจ้าฆ่าข้าซะสิ นางกรีดร้องเหมือนหมูถูกเชือดแต่กลับไม่มีใครสนใจนางเลย เยี่ยนจืออยู่ยกยิ้มด้วยสีหน้ามืดมนยังคงมองตรงไปที่เหลิงเฟิ่งชิงขอบคุณเจ้ามากที่ไม่ปล่อยให้นางผู้หญิงสารพัดพิษคนนี้ไปตายพร้อมข้าเหลิงเฟิ่งชิงนั่งลงช้าๆวางมือทั้งสองข้างลงบนที่เท้าแขนของเก้าอี้มองไปที่เยี่ยนจืออยู่แล้วพูดอย่างเย็นชาว่าถึงแม้ข้าจะอยากฆ่าเจ้าแต่ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าในตอนนี้คนเราหลังจากตายไปก็ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นแล้วดูจะปล่อยให้เจ้าสบายเกินไป ปล่อยให้เจ้าตายไปง่ายๆแบบนี้วิญญาณของคนตระกูลเทียนส่วนนับร้อยที่ตายไปคงไม่เห็นด้วยแน่เยี่ยนจืออยู่ข้าจะให้เจ้าต้องอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสอยากอยู่ก็ไม่ได้อยู่อยากตายก็ไม่ได้ตาย เส้นเลือดสีเขียวปัดที่หน้าผากเยี่ยนจืออยู่เต้นระริกแต่ยังฝืนแสร้งทำเป็นสงบนิ่งเจ้าคิดว่าข้าจะกลัวหรือกระทั่งความตายข้ายังไม่กลัวข้ายังต้องกลัวอะไรอีก ท่านชายสี่พูดเบาๆว่าแน่นอนว่าเป็นความจริงชื่อของเขาคือหุยเทียนเป็นคนที่ออกมาจากกระดูกมนุษย์หมาป่า ท่านชายสี่สั่งอย่างรวดเร็วหุยเทียน ท่านชายสี่มองไปที่เยี่ยนจือหยู เห็นสายตาที่แสร้งทำเป็นสงบนิ่งเยือกเย็นค่อยๆสลายไปทีละน้อยกระทั่งไม่อาจบังคับร่างกายให้หยุดสั่นเทาได้เขาก็รู้สึกพอใจมากออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่าทำงานได้ เมื่อได้ยินดังนั้นเหลิงเฟิ่งชิงก็หันไปมองท่านชายสี่ด้วยความลังเลครู่หนึ่ง เหลิงเฟิ่งชิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกถ้าเขาทำร้ายเพียงแค่ข้าคนเดียวข้าอาจจะเห็นแก่หน้าเจ้ายอมปล่อยเขาไปได้ แต่เขาฆ่าคนในตระกูลเทียนส่วนของข้าไปหลายร้อยชีวิตเรื่องนี้ข้าไม่อาจให้อภัยเขาได้ เยี่ยนจืออยู่โกรธจัดหลังจากฝืนดิ้นรนหลายครั้งบาดแผลจึงปริแตกเลือดสดๆไหลนองออกมาจากช่องท้องของเขาเมื่อหุยเทียนเดินเข้ามาใกล้ความหวาดกลัวในดวงตาของเขาก็เพิ่มมากขึ้นหุยเทียนที่ออกมาจากกระดูกมนุษย์หมาป่าได้ทั้งเนื้อตัวเต็มไปด้วยกลิ่นไอกระหายเลือดทำให้เขาอดหวาดกลัวจนตัวสั่นไม่ได้ เหลิงซี่ก่อนที่หุยเทียนจะลงมือพระชายาชินเฟิงอันก็เรียกท่านชายสี่เหลิงขึ้นมาเสียงหนึ่งพวกเราจะอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนแม่ของเจ้าเอง เจ้าออกไปก่อนเถอะ ท่านชายสี่มองพระชายาไม่ พระชายาสีหน้าเคร่งขรึมออกไป ท่านชายสี่ไม่กล้าขัดคำสั่งของท่านอาจารย์หันไปมองเหลิงเฟิ่งชิงแวบหนึ่งแล้วสั่งหุยเทียนว่าอย่าให้ถึงตายล่ะพูดจบก็หันหลังเดินจากไป ความต้องการของท่านอาจารย์คืออะไรเขาเข้าใจดีอย่างไรสุดท้ายนั่นก็เป็นพ่อแท้ๆให้ดีที่สุดคือเขาไม่ควรอยู่ที่นี่ด้วยจะดีกว่าอาจารย์ไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้แต่ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเขานางมักจะมีข้อห้ามให้ยึดถืออยู่บ้างเล็กน้อย หุยเทียนกระชับกระบี่สะบัดไม่กี่ครั้งก็ตัดเอ็นมือเอ็นเท้าของเยี่ยนจืออยู่หมดเข็มที่ทำจากเหล็กยาวเล่มหนึ่งเจาะเข้าที่กระดูกสันหลังของเยี่ยนจืออยู่เยี่ยนจืออายุร้องตะโกนสองสามครั้งแข้งขาอ่อนแรงทรุดฮวบลงไปกับพื้นสั่นเทิ้มไปทั้งตัวแต่ก็ยังฝืนดื้อรั้นแค่นยิ้มเย้ยหยันเย็นชาแค่นี้เองน่ารึแค่ทำลายวรยุทธ์ของข้าแล้วมันจะทำไมกระทั่งความตายข้ายังไม่กลัว คิดว่าข้าจะกลัวที่เจ้าทำลายวรยุทธ์ของข้าอย่างนั้นหรือ หุยเทียนโน้มตัวลงยื่นเข็มเหล็กในมือเข้าไปใกล้ตัวเขาใส่ยะยิ้มเย็นอย่าเยือกข้ายังไม่ได้เริ่มเลยเจ้าเมืองเยี่ยนจะรีบร้อนไปทำไมกัน กล้ามเนื้อบนใบหน้าของเยี่ยนจือหยูสั่นระริก จ้องมองหุยเทียนอย่างไม่ละสายตาไม่ว่าปากของเขาจะแข็งอีกสักแค่ไหน สุดท้ายในใจเขาก็ยังหวาดกลัวอยู่ดีเขากลัวจนริมฝีปากไร้สีเลือดฟันก็สั่นจนกระทบกันไม่หยุด หุยเทียนนำเข็มเหล็กไปฝังบนจุดฝังเข็มที่จะก่อให้เกิดความเจ็บปวดหลายจุดบนร่างของเขาเอ็นมือเอ็นเท้าของเยี่ยนจืออยู่ถูกตัดขาดไปแล้วเอวก็ขยับไม่ได้เมื่อความเจ็บปวดจู่โจมเข้าใส่เขาก็ไม่มีแม้แต่แรงจะดิ้นทุรนทุรายด้วยซ้ำทำได้แค่ส่งเสียงร้องโหยหวนอย่างน่าสมเพชเวทนา หุยเทียนโปรยผงอะไรบางอย่างที่มีสีเขียวอ่อนๆลงบนจุดที่ถูกฝังเข็มซึ่งเป็นผงยาชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณทำให้คันมากทั้งความเจ็บปวดและอาการระคันปะปนกันเป็นหนึ่งเยี่ยนจืออยู่อยากเกาก็เกาไม่ได้ต้องทนกับความเจ็บปวดอันบีบคั้นหัวใจผสานกับอาการคันที่แทบจะทะลุปอดให้ได้เขาทำได้แค่บิดขดตัวไปมาราวกับหนอนตัวหนึ่งทุกทรมานอย่างแสนสาหัส ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ